หอบกระเต็งลุคสวยๆของคิมเบอร์ลี่มาร่วมงานแบรนด์ดังระดับโลกส่งมาจากเวียดนาม สวยเกินคนเต็มสิบให้เต็มร้อยเลยทีเดียวค่ะ คนบันเทิงฉ่ำจริงๆนะคะสำหรับนางเอกลูกครึ่งอย่างคิมเบอร์ลี่แอนวโรสนัทล่าสุดก็มีตารางงานไปต่างประเทศอีกครั้งในในฐานะ ambassador ที่ของเครื่องประดับแบรนด์ชื่อดังอย่าง แอล เอีย ข่าวว่าจะมีคิมปักหยุดเช็คอินที่อยู่ที่กรุงเวียดกรุงเวียดนามที่ประเทศของแอออสเตรเลียล่าสุดก็มีร่วมงานในคอนพอร์ตเทปาร์ตี้ที่พิธีกชัยที่ประวัติศาสตร์ศิลปะและก็จะมีสาวคิมนั้นมาในลุคเดรสสีดำเข้ารูปและก็เสริมด้วย ดีไซน์ในการตัดเย็บแบบคอนและเมคอัพด้วยจิวจิวลี่ที่จากการเนเทียสุดหรู ลุคที่สองมากันจากคิมเบอร์ลี่ฉลองการเปิดตัวคอลเลคชันในดีไซน์จิวเวลรี่ที่บอกเลยว่าของ เอ็ม วี ที่บอกเลยว่าพิธีวิชัยเปิดศิลปะสาวคิมเบอร์ลี่ในในชุดเดรสยาวสีขาวและเสริมด้วยความประดับด้วยต่างหูเครื่องประดับและเกรเดชั่นสูงอลังการเทียบในชื่อดังใน เอ็ม วี นั้นนั่นเองก็มีสองลุคที่มีความสวยที่แตกต่างกันแต่มันก็เข้ากันได้อย่างดียอดเยี่ยมอย่างสาวคิมเบอร์ลี่มากๆเลยค่ะ